คุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ เรื่องของนักโทษที่เขาหนีคุกหรือว่าแหกคุกนั่นเอง จริงๆ โดยปกติแล้วเนี่ยเวลาผู้ต้องขังที่เข้าไปอยู่ในเรือนจำเนี่ยนะคะ พอใกล้ที่จะพ้นโทษคุณอั้นเขาก็จะมีการนำมาฝึกนะคะอาชีพต่างๆ
ครับ
เป็นงานบริการบ้างงานเกษตรกรรมบ้างเพื่อที่จะรอวันที่จะพ้นโทษปล่อยตัวออกมา
อืม
แล้วก็มาใช้ชีวิตได้อยู่ในสังคมโดยปกตินะคะ กลับมาใช้ชีวิตได้ มีอาชีพมีอะไรแบบนี้ทีนี้ค่ะ เรื่องของเรื่องนี้เนี่ยนักโทษคนนี้เขาออกมาฝึกอาชีพนะคะ ก็มีคนควบคุมนะอยู่ที่เรือนจำชั่วคราวห้วยกลั้ง แต่ปรากฏว่าเขามีการหลบหนีค่ะ หลังจากที่ออกมาฝึกอาชีพนะคะ ตั้งแต่วันที่ 20 มกราคมที่ผ่านมาล่าสุดนะคะ ทางด้านของกรมราชทัณฑ์ออกมาชี้แจงแล้วนะว่าจับกุมผู้ต้องขังรายนี้ได้แล้วนะคะ ซึ่งไปจับกุมได้โดยเจ้าหน้าที่สถานีรถไฟควนหินมุ้ยที่จังหวัดชุมพรค่ะ ก่อนที่จะนำตัวมาดำเนินคดีค่ะ เรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะทางด้านกรมราชทัณฑ์นะคะ ออกมาชี้แจงกรณีผู้ต้องขังเรือนจำชั่วคราวห้วยกลั้งจังหวัดชุมพร หลบหนีออกจากเรือนจำนะคะ ว่าช่วงวันที่ 20 มกราคม 2568 เวลาประมาณ 14:30 น.ค่ะ เกิดเหตุผู้ต้องขังเรือนจำชั่วคราวห้วยกลั้งสังกัดเรือนจำอำเภอหลังสวนนะคะ หลบหนีขณะฝึกวิชาชีพอยู่ที่ร้านคาแคร์ของเรือนจำค่ะหลังจากการเยี่ยมญาติพบปะครอบครัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็คาดว่าผู้ต้องขังดังกล่าวเนี่ยได้เดินเท้าลัดเลาะสวนปาล์มออกไปจากบริเวณเรือนจำชั่วคราวห้วยกั้ง เมื่อเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบแล้วนะคะ พบว่าผู้ต้องขังหายตัวไป เจ้าหน้าที่เรือนจำพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.อำเภอหลังสวนนะคะสภ.จังหวัดชุมพรก็เร่งดำเนินการติดตามตัวผู้ต้องขังในทันทีอย่างต่อเนื่องค่ะ ตั้งแต่วันที่ 20 มกราคมที่ผ่านมาจนกระทั่งเวลาประมาณ 6:30 น.ก็คือเมื่อเช้านี้เองเนี่ยนะคะ ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บ้านในหูดอำเภอหลังสวนค่ะ ว่าพนักงานสถานีรถไฟควนหินมุ้ยได้ควบคุมตัวผู้ต้องขังเอาไว้ได้นะคะ จากนั้นได้นำกำลังเจ้าหน้าที่เรือนจำแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าจับกุมผู้ต้องขังดังกล่าวไว้เป็นที่เรียบร้อย ซึ่งสาเหตุในการหลบหนีนะคะคาดว่าเกิดจากปัญหาส่วนตัวทำให้ผู้ต้องขังเนี่ยเกิดความเครียด แล้วก็ตัดสินใจก่อเหตุหลบหนีดังกล่าว โดยเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ ทีนี้คุณผู้ชมค่ะในส่วนของเรือนจำชั่วคราวห้วยกลั้งนะคะ เป็นเรือนจำเปิดไม่มีรั้วกำแพงสูง เป็นสถานที่สำหรับผู้ต้องขังที่ใกล้พ้นโทษค่ะเพื่อนำไปฝึกทักษะวิชาชีพทางด้านเกษตรกรรมงานบริการต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำการเกษตร การเลี้ยงสัตว์คาแคร์เป็นต้นค่ะ ซึ่งทางด้านกรมราชทัณฑ์เนี่ยก็จะเพิ่มมาตรการและความเข้มงวดในการควบคุมดูแลให้มากยิ่งขึ้น รวมถึงยังคงมีนโยบายการพัฒนาพฤตินิสัยของผู้ต้องราชทัณฑ์นะคะให้ได้รับการฝึกวิชาชีพที่สอดคล้องกับตลาดแรงงานอันเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนปล่อยเพื่อให้เขาได้นำความรู้และทักษะเหล่านี้ไปประกอบวิชาชีพภายหลังจากที่พ้นโทษโดยไม่หวนกลับมากระทำความผิดซ้ำอีกค่ะก็ต้องบอกว่าเป็น เรื่องของการฝึกทักษะให้กับผู้ต้องขังก่อนที่จะปล่อยตัวออกมานะคะให้เขารู้ว่าออกมาเนี่ยสามารถที่จะมาประกอบวิชาชีพอะไรได้บ้างบางคนบ้านอยู่ที่ต่างจังหวัดอาจจะไปทำเกษตรกรรมไป ปลูกผักไปเลี้ยงสัตว์แบบนี้นะคะหรือว่าบางคนรักอาชีพบริการอาจจะไปทำคาแคร์ก็ได้นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นการฝึกฝนให้นะคะให้ทำจนสามารถที่จะออกมาประกอบวิชาชีพได้เมื่อถึงเวลาที่เขาพ้นโทษนั่นเองนะคะแต่รายนี้เนี่ยใช้โอกาสในการที่ออกมาฝึกวิชาชีพแล้วก็หลบหนีก็คือก็เรียกง่ายๆเหมือนแหกคุกนั่นแหละเพราะว่าก็คือเขาอะยังติดคุกอยู่นะคะอ่ะสุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็ตามจับตัวแล้วก็มาดำเนินคดีได้ในที่สุดค่ะ
ครับ
อ๋อกรณีนี้นะครับเดี๋ยวสืบเนื่องจากเมื่อวานนะครับเมื่อวาน วันที่ 20 มกรานะครับ เวลาประมาณ 16 นาฬิกาเศษนะครับก็ได้รับการประสานจากผู้บัญชาการเรือนจำหลังสวนว่า มีนักโทษชายเด็ดขาดนะครับซึ่ง อยู่ระหว่างรอการพักโทษและไปฝึกอาชีพ ที่เรือนจำห้วยกลั้ง หลังสวนนะครับซึ่งเรือนจำดังกล่าวเป็นเรือนจำชั่วคราวโครงสร้างเบานะครับ ได้ หลบหนีออกจากเรือนจำนะครับ และก็จึงได้จัดเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับไปร่วมกันออกติดตามนะครับและก็ต่อมา ผู้บัญชาการเรือนจำก็ได้มอบหมาย ให้เจ้าหน้าที่เรือนจำมาแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนให้ดำเนินคดีตามกฎหมาย ก็ได้รวบรวมพยานหลักฐานนะครับแล้วก็ออกหมายจับนะครับแล้วก็ ร่วมกัน ออกติดตามจับกุมนะครับ นักโทษชายดังกล่าวตั้งแต่เมื่อคืนนะครับเมื่อคืน จนกระทั่งเมื่อเช้าเวลาประมาณ 06.30 นาฬิกาเศษนะครับก็ ไปติดตามจับกุมตัวได้ที่สถานีรถไฟควนหินมุ้ยนะครับควนหินมุ้ย นะครับอำเภอหลังสวนนะครับ ซึ่งอยู่ระหว่างกำลังจะเดินทางขึ้นรถไฟ ไปที่อำเภอทุ่งตะโกนะครับเพื่อไปหาปู่นะครับ ขณะนี้ก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนนะครับอยู่ระหว่างการสอบสวนแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะนำตัวส่ง อัยการเพื่อฟ้องศาลนะครับในความผิดฐานหลบหนีจากที่คุมขังตามหมายศาลนะครับ ส่วนรายละเอียดข้อจริง ในการ หลบหนีออกจากเรือนจำนะครับก็ ใครขออนุญาตให้ไปประสานท่านผู้บัญชาการเรือนจำหลังสวนเพื่อ จะได้ทราบข้อจริงที่ถูกต้องต่อไปนะครับ